เอาละครับ จะเป็นการรีวิว digimon เฮ้ย ตื่นเต้นกันหน่อยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เปิดคลิปกันต้องมีพลังที่ดี ส่งออกไปให้ผู้ชมได้ชมกัน มา มา สำหรับคลิปนี้นะฮะ ฮัลโหล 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 เปิดคลิปใหม่อีกแล้วครับ เปิดมา สามสี่ รอบแล้ว ใช้ไม่ได้สักอันเลย ฮัลโหล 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 โอเคฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Digimon Pendulum Z ทั้ง หก สี หก ลายนะฮะ ทั้ง หก สี หก ลายนี้มันจะแตกต่างกันก็คือ digimon ประจำเครื่องของแต่ละตัวนี้มันจะแตกต่างกัน แต่ว่าวิธีเล่นจะเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ถ้าชอบสีไหนก็อาจจะซื้อสีนั้นหรือไม่ก็ อาจจะต้องศึกษาก่อนว่า digimon ตัวที่ท่านชอบมันอยู่ในเครื่องไหนนะครับ แล้วค่อยซื้อนะ หรือว่าถ้าทุนหนาก็จัดมาทั้งหกตัวนะ อ่า เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการเล่นแค่เครื่องเดียวก็พอนะฮะ ที่แนะนำจากไอ้ตัว ไวรัสบัสเตอร์เนี่ย เพราะว่า ตัวนี้มันสวยดี แล้วก็ ช่วงนี้ราคามันค่อนข้างอัพ เล่นให้ท่านผู้ชมได้อิจฉากัน อ่ะ วิธีเล่นนะฮะ อันนี้ผมจับ แช่แข็งอยู่นะ อ่ะ เปิดไฟให้มาก่อน จับออกจากตู้เย็นก่อน อ๋อ ไม่ใช่สิ โอเค อากุมอน อันนี้จะเห็นว่ามันมีทั้งหมด สาม ปุ่มใหญ่แล้วก็ หนึ่ง ปุ่มเล็กนะฮะ ปุ่มแรกเนี่ยจะเป็นปุ่ม A มีหน้าที่ใช้ในการเลือก เมนู นะฮะ แล้วก็ปุ่ม สอง เป็นปุ่มตกลง ปุ่ม สาม เป็นปุ่ม cancel A B C นะฮะ และปุ่มเล็กๆเนี่ยจะเป็นปุ่ม reset กดตรงกลางเข้าไปเนี่ยจะเป็นเวลา นะฮะ กด A กับ B อ่า กด A กับ C พร้อมกัน มันจะทำการปิดเสียง แล้วก็กดอีกทีนึง แต่ต้อง ต้องสังเกตก่อนนะว่ามันจะไม่มี อ่า ตัวเมนูเลือกอะไรอยู่เลยนะฮะ เป็นเมนูเปล่าๆ กด A กับ C พร้อมกัน อ่า เสียงก็จะมา สำหรับเมนูแรกนะฮะ ตาช่างเนี่ยก็จะเป็นตัวบอกข้อมูลต่างๆของ digimon ของเรา ชื่อ อายุ น้ำหนัก ความหิว ความแข็งแกร่ง ค่าความพยายามในการฝึกซ้อม วี เอ นี่เป็นสายวัคซีนนะฮะ แล้วก็อันนี้บอกว่าเป็นร่างสาม เลเวล สี่ เอ็กซ์ พี ศูนย์ แล้วก็ยังโจเกตไม่ได้ อัตราการแพ้ชนะ แข่ง สามสิบสาม ชนะ สามสิบสอง คิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค หัวข้อที่สองก็คืออาหารนะฮะ ว่าจะให้อาหารแบบไหนเขา ก็คือถ้าเป็นเนื้อเนี่ยก็จะเพิ่มความ หิวไอตัว hungry นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวแคปซูลจะเพิ่ม strength อันนี้ก็คือต้องให้เนื้อ แล้วก็อันนี้ให้ตัวแคปซูลไป นะฮะ ตอนนี้เต็มอยู่ก็เลยยังไม่ให้เนาะ แล้วก็ไอตัว เมนูที่สามนะฮะ เมนู training จะเห็นว่าก่อนเข้าเขาจะเขียนว่า ready มีลูกศรทั้งหมดสามลูก ลูกศรนะฮะ เอ่อ digimon แต่ละตัวเนี่ยจะมีลูกศรไม่เท่ากันนะ แล้วแต่ตัว ก็คือ นี่เขาจะบอกว่าให้เขย่าให้ได้สามลูกศร ก็คือเขย่าเนี่ย อันนี้ได้สอง ได้แค่สอง ซึ่งมันก็จะปล่อยได้ไม่ perfect นะฮะ แต่ก็ดูดีอยู่นะเนี่ย ได้ great แต่ถ้าได้ excellent นี่คือต้องให้ได้ ลูกศรสามอันนะฮะ โอเค นี่สามแหละ
เพียงหัวใจ
ลูกแรกก็ปล่อยลูกใหญ่เลยปึ๊บ
มันดีไม่พอใช่ไหม
ปล่อยคู่
จะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก
อ่า ปล่อยลูกใหญ่อีก
รักใคร
อืมฮึ <coughs> อ่า โอเค จะได้เป็น excellent นะฮะ ต่อมารูปถ้วยนี่ก็คือจะเป็นการเล่นแบบผ่านด่านต่างๆ ก็จะมี ตอนนี้ผมเล่นมาถึงเลเวลหกนะ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ เดี๋ยวเข้าเลเวลหนึ่งให้ดูก่อน ก็จะบอกว่าบอสเป็นตัวนี้นะฮะ ก็จะมีสู้ประมาณสามรอบนะถึงจะเจอบอส
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ โสดข้ามเดือนข้าม
โอเค ได้สามลูกศรนะฮะ
ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
อ่า เอาลูกใหญ่ไปเลย
มีสักคนไหม
หมดหลอดครับผม
เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่
อ่า รอบสอง
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
ถ้าสมมุติเราไม่เขย่านะ เขามันก็จะไม่ขึ้น ลูกศรมันจะไม่ขึ้นนะฮะ
แค่ใครสักคนที่ทำให้ฉัน
แล้วการปล่อยพลังเนี่ย ก็จะเหลือแค่ลูกเดียวเงี้ย
ได้ไหม
อ่า หลบได้ครับผม ปล่อยคู่ ก็เกือบเกือบยังยังยังไม่ยังไม่ตายนะฮะ หลบได้อีกแล้วครับ อ่า หยอกอีกหนึ่งดอก หมดฮะ เรียบร้อย อ่า เจอบอส รอบที่สามเจอบอสครับ <coughs> โอเค
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่มี
อ่า ปล่อยลูกใหญ่ไปเลย
โปรดมาร่วมแชร์จิตใจ
เต็มเต็มดอกเดียวฮะ
ด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉัน
ก็คือเหมือนบอสนี่จะเป็นร่างสองนะ แต่ว่าตัวของเราจะเป็นร่างสาม มันก็เลยจะค่อนข้างได้เปรียบหน่อย อ่า ก็จะเป็นเลเวลหนึ่งเคลียร์ ก็จะได้ไอเทม อ่า ได้ไว ได้ตัววิตามินเม็ดใหญ่ ต่อมา อันนี้จะเป็นตัวปัดขี้ แล้วก็ปิดเปิดไฟนะฮะ ถ้าตอนที่ digimon นอน อันนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดไฟนะ แต่ถ้าตอนที่เขายังไม่ไม่นอนอ่ะ มันจะกลายเป็นการจับเขาแช่ตู้เย็น มาการจับเขาแช่ตู้เย็นเนี่ย มันก็คือจะทำให้เขาไม่มีการวิวัฒนาการนะฮะ แล้วก็จะไม่หิว ไม่ร้อง ไม่วัดวิวัฒนาการไม่ตายด้วย ก็ปล่อยเขาไว้ในตู้เย็นถ้าไม่มีเวลาเล่น แล้วก็ถ้าต้องการจะเล่นก็เปิดขึ้นมา อ่า เขาก็จะตื่น เมนูต่อมาจะเป็นเมนูรักษานะฮะ ตอนนี้ยังไม่ป่วยรักษาไม่ได้ อันนี้จะเป็นไลบรารีก็คือหนึ่งเครื่องเนี่ยมันจะเลี้ยงได้ประมาณสาม สามตัวนะ โอเค อันนี้ผมมีในนี้แล้วหนึ่ง ถ้า backup เข้าไปอีกก็จะเป็นสอง แล้วก็เลี้ยงข้างนอกอีกเป็นสาม ถ้าผมเอาเข้า backup ตัว B ปุ๊บ ข้างนอกจะเป็นไข่ส่งออกมาเลยนะฮะ แล้วก็ library อันนี้จะเป็นการบอกว่าเราได้เลี้ยงตัวอะไรมาแล้ว แล้วก็มีเส้นทางวิวัฒนาการอะไรที่ปลดล็อกออกมาแล้วบ้างนะฮะ Record อันนี้ก็คือจะเป็นเปอร์เซ็นต์ของเครื่องเครื่องนี้นะ ไม่ใช่แค่ตัว digimon ก็คือเป็นการเอา digimon ทุกตัวที่ต่อสู้มารวมการต่อสู้ชนะแพ้ไว้ตรงนี้นะฮะ เป็นประวัติ แล้วก็ต่อมา เป็นการต่อสู้ แล้วก็การโจเกตนะฮะ ก็คือต่อสู้เนี่ยก็จะมีแบบต่อสู้กับเครื่อง pendulum Z ด้วยกันกับเครื่องอื่น มีให้เลือกสองเมนูนะฮะ
เรื่องแบบนี้ โสดข้ามเดือนข้ามปี
ถ้าเลือก pendulum Z จะมีการเขย่านะ
ใครสนใจ
เขย่าเหมือนตอนซ้อมเลย
มีสักคนไหม
อ่า จะประมาณนี้
ไม่มีใคร เลยอยากร่วม
แต่ถ้าเป็นเครื่องอื่นไม่มีเขย่านะฮะ
คู่กัน
จิ้มแล้วก็สู้เลย
เฝ้าแต่
ต่อมาการโจเกต อ๋อ อ๋อ ยังโชว์โจเกตไม่ได้ ยังโชว์ไม่ได้นะฮะอันนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เป็นรูป digimon อ้าปากแอปแอปเนี่ย อันนี้คือเป็นการโชว์ notification นะฮะ ว่าสนใจ digimon หน่อย มันหิวแล้วมันง่วงแล้วหรือว่ามัน ปวดขี้หรืออะไรเงี้ย มันก็จะร้องนะฮะ การที่ปล่อยให้ตัวนี้มันร้องเนี่ย ติดต่อกัน สิบ นาทีแล้วเราไม่ ไม่ดู digimon อ่ะ มันก็จะนับเป็นหนึ่ง care mistake นะฮะ ซึ่งการที่เราเก็บ care mistake เนี่ย ก็จะมีผลต่อการวิวัฒนาการร่าง ต่อๆไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะลองเอาตัว backup อีกตัวหนึ่งออกมาโชว์ก่อนนะ อ่า change ปึ๊บ อากูมอนก็จะเข้าไปอยู่ใน backup ตัวที่อยู่ใน backup เนี่ย ก็คือเวลาจะไม่เดินไม่หิวแล้วก็ไม่แก่นะฮะ ก็ backup แล้วก็เรียกออกมาเล่นได้เรื่อยๆ คล้ายๆโดนแช่ คล้ายๆโดนแช่แข็งเหมือนกัน โอเค
และมารวมแบ่ง
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ สอนเล่น แนะนำวิธีเล่น
ฝันหรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
แช่แข็ง โอเคฮะ สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ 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 โอ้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 